สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ บวกกับ วี ไอ พี เช้าบ่ายเนาะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกห้า นะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ เจ็ด หก กับ แปด นะคะ ก็ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด แปด แปด ศูนย์ หก แปด สอง แปด หก สี่ ศูนย์ หก แล้วก็ เจ็ด ศูนย์ สี่ หรือ เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด ก็ได้นะคะ จับคู่ก็ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ แปด หก หก แปด เจ็ด หก หก เจ็ด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปนี้คืออีบ่าย ตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด หก กับ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้า แปด เก้า หก ห้า แปด เจ็ด เก้า ห้า แปด หรือจะหก หก ห้า เก้า ห้า หก เก้า เนาะ หก เก้า ห้า ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เช้ากับบ่าย หกกับแปด มาเหมือนกันต่างกันก็ ห้า กับ เก้า เจ็ด กับ ศูนย์ นะคะ ก็ ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เนาะ หก แปด ศูนย์ หก แปด สอง หก แปด สี่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี เช้า บ่ายมาเข้าเช้า สามตัวแตกเด้อของเรา ศูนย์กับสาม หกกับเก้านะคะ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม หก สาม เก้า สอง หก เก้า ศูนย์ สาม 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 หก ศูนย์ แล้วก็ หก หก เก้า นะคะ จับคู่ก็ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สาม เก้า เก้า สาม เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าไม่สลับกันออกนะ สำหรับ วี ไอ พี บ่ายตัวเด่นก็คือ สอง กับ ห้า แปด กับ หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า สอง แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า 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 แปด สาม ห้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า แล้วก็ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เนาะ จับคู่ก็ สอง ห้า ห้า สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง แปด แปด สอง แปด ห้า ห้า แปด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อทั้งสี่แนวทางหน่อยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ